ข้อความจากคุณคุณธรรม เสงี่ยมเนตร หยุดทำไปน่ะดีแล้วครับ ประเทศไทยไม่ได้ต้องการคนแบบคุณ มันจะได้จบๆไปเรื่องการบริจาคหรือการช่วยสังคมจากฮีโร่ หลายคนพูดว่างบประมาณกองทัพก็มี ภาษีประชาชนก็มี ก็ใช่ครับ แล้วถ้ามันดีพอจะมีคนออกมาหรอ แล้วคนไทยที่ลำบากนะตอนนั้นจะมีสสหรือสวคนไหนจะเข้าใจ ไม่เป็นเราเดือดร้อนไม่มีวันเข้าใจ ทำเหมือนเราเป็นประชากรสวิตเซอร์แลนด์ นอร์เวย์ ไอซ์แลนด์ที่ระบบเขาลงตัว แบบนั้นแหละ วิกฤตรอบหน้าเร็วๆนี้แหละ สสไปเถอะ ไปทำงานตรวจการนโยบายการเมือง ไปทำหน้าที่ตัวเองสักที หน่วยงานภาครัฐทุจริต มีอีกเป็นร้อย ไม่เล่น ตอนนี้ตั้งคำถามอีกแล้ว กองทัพมีไว้ทำไม เงินบริจาคคือกองทุนเทา คือฟอกเงิน ทั้งๆที่มันก็มีแค่ 200 ล้าน กล่าวหาไปเรื่อยนะครับ เชื่อเถอะครับ คนเดือดร้อนไม่พูด คนพูดไม่เดือดร้อน เรื่องชายแดนเงียบไปแล้ว เรื่องตรวจสอบดังแทน เป็นพลุแตกทุกวัน เขมรยิ้มเยาะ คนไทยแตกกันเองรายวัน และคิดว่าธรรมนัสจะเสียอะไรหรอ ไม่เลย จากเรื่องนี้ก็ออกมาปฏิเสธ ง่ายๆแบบนั้นเลย สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครเสียอะไรไปมากกว่า ชาวบ้านที่เสียโอกาส น่าสงสารมากนะครับ ไม่ว่าจะน้ำท่วม ชายแดน ระเบิด หรือแม้แต่เมียถูกผัวทำร้าย แต่ตำรวจนิ่งเฉย เรื่องนี้สิ่งที่ควรทำคือ สสไอซ์ควรสร้างบริบทของการตรวจสอบเชิงก้าวหน้า ไม่ใช่ปะทะสร้างความเกลียดชังไปเรื่อย และมันก็ได้ผลทางการเมือง จริงๆ แล้วให้องค์กรอิสระมาทำหน้าที่ตรวจสอบแทน external auditor มีเยอะแยะ หรือฟ้องแจ้งจับไปเลย ส่วนตัวสสเองอยากจะเล่นเรื่อง call center หรือทุจริตงบ เอาเป็นเรื่องๆไป ไม่ใช่มานั่งอยู่ในรายการโซเชียล สื่อรายวัน อยู่แต่สื่อก่อนช่วงเลือกตั้ง น่าเบื่อจริงๆ เราอยู่ในยุคที่สสสิระเจนจาคะ สสเต้มงคลกิจ สสปารีณา และสสไอซ์เป็นนักร้องไปแล้ว ยุคที่การร้องเรียนนั้นสร้างชื่อมากกว่าการสร้างงาน ในกรณีนี้คือทะเลาะกับอินฟลูเอนเซอร์ พรรคตัวเองตรวจสอบบ้างไหม พรรครัฐบาลนักการเมืองรวยเป็นพันๆล้าน ตรวจสอบได้ไหม ไม่ได้ตรวจสอบเลย ให้ความสำคัญมาเล่นเรื่องคนนี้สนิทคนนั้น คนนั้นสนิทคนนี้ สุดท้ายก็ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่เสียคนทำเพื่อชาวบ้านคนหนึ่ง แน่นอนว่าประเทศเรางบประมาณเยอะ ไม่ควรต้องมีบริจาค ผมเห็นว่าพูดตั้งแต่พี่ตูนวิ่งเพื่อโรงพยาบาลบางสะพาน ชายแดนก็ยังไม่มีสสสวหน้าไหนเรียกร้องเรื่องบังเกอร์ หรือการลุกล้ำมา 20 ปีของเขมร แล้วทำจริงได้แต่อยู่หน้าสื่อตามรายการต่างๆ ไปวันๆ เราควรสามัคคีกันไว้ แต่เก่งเหลือเกินพูดวาทะเสียดสีรายวัน และช่อง YouTube นี่คือเกมการเมืองล้วนๆ แล้วยังไงต่อ มูลนิธิล่ม ไทยจะเปลี่ยนได้เมื่อไหร่ การช่วยกันแบบมนุษย์ถึงมนุษย์ก็ยังมีอยู่ดี แต่ไม่มีใครอยากจะทำอีกแล้วล่ะครับ จากเหตุการณ์นี้การบริจาคน่ะคือไว้ใจระดับหนึ่งเลย ใครจะไปโอนเงินให้คนแปลกหน้าถ้าไม่ไว้ใจ เชื่อว่าเขาจะเอาไปทำเรื่องดีๆ การตรวจสอบมันทำได้ครับ และควรทำ แต่ไม่ใช่ในลักษณะยำตีน จากนี้ไปการโมเดลจะทำให้คนไม่กล้าทำเพื่อสังคมอีกแน่นอน รัฐบาลก็แย่ คนช่วยกันก็ไม่มี ไม่เหลืออะไรเลยจริงๆ Hero to Zero โดยคุณคุณธรรม เสงี่ยมเนตร